นายปรัชญาเสริฐลือชา นายอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้นางเรนูอินสิริ ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองเป็นประธานเปิดการประชุมเสวนาการปลูกกระท่อมปฏิวัติความจนนำเงินเข้าประเทศ ที่ห้องประชุมอบต.นานกกกอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีว่าที่ดร.ธนันรัตน์เจริญเทียนนายกสมาคมคนไทยรักแผ่นดินมาให้ความรู้กับสมาชิกผู้ปลูกกระท่อมและร่วมปลูกกระท่อมปฐมฤกษ์ให้กับสมาชิกที่เข้าร่วมประชุมเสวนาในครั้งนี้ โดยการส่งเสริมปลูกกระท่อมดังกล่าวเป็นโครงการของหน่วยปฏิบัติการพิเศษตามเจตนาของกระทรวงยุติธรรมและแนวทางของรัฐบาลเพื่อสานต่อหลังจากมีการปลดล็อกออกจากยาเสพติดประเภทที่ 5 ต้องการส่งเสริมให้เกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปปลูกกระท่อมครอบครัวละ 5-10 ต้นไว้ตามหัวไร่ปลายนาหรือหลังบ้านตนเองที่พอมีที่ดินเนื่องจากใช้พื้นที่ในการเพาะปลูกประมาณ 5-10 ตารางวาเท่านั้น ว่าที่ดร.ธนันรัตน์กล่าวด้วยว่าการจัดกิจกรรมขึ้นเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระงานให้กับหน่วยงานราชการในการติดอาวุธทางปัญญากับนักเรียนนักศึกษาเกษตรกรและผู้สูงอายุ รวมถึงผู้ต้องหาราชทัณฑ์ที่อยู่ระหว่างรอการปล่อยตัว ยกระดับเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนกระท่อมไทยยิ้มเพื่อเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติโรคระบาดโควิด -19 โดยภายหลังจากการประชุมสัมมนาแล้วทางด้านนายกสมาคมไทยรักแผ่นดินได้แต่งตั้งว่าที่ร้อยตรีหญิงเกศวลีเขื่อนจันนะให้เป็นนายอำเภอสถานีปฏิบัติการพิเศษตามแนวศาสตร์แห่งพระราชาอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วย นาคาค่าเรือดำรายงาน